ทำคลิปไปคนก็ดูเยอะอยู่ตอนนี้ล้านห้าแล้วทัวร์ก็มาบานเลยชมบ้างบ่นบ้างนะครับก็จากที่คลิปรถยนต์ที่คุณหลีกเลี่ยงนะผมก็พูดเป็นตั้งแต่เปิดคลิปกลางคลิปยันปิดคลิปเลยนะครับว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับบางท่านก็แบบเออซ่อมเก่งจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไหล่มันยังพอมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราก็บอกอะไหล่มันมีนะครับแต่ว่าอะไหล่บางรุ่นเนี่ยมันก็แพงกว่ารถตลาดนะครับแล้วเราก็เจอบ่อยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ไม่อยากทะเลาะนะครับก็ถ้าอู่ไหนดีๆนะครับพี่มาโปรโมทได้เลยข้างล่างนะครับเดี๋ยวเฮียไปช่วยให้บริการนะครับหรือถ้าใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลซ่อมพวกตระกูลมาสด้ากระบะมาสด้าเก่งๆนะครับ ระบบน้ำมันระบบหัวฉีดระบบเครื่องระบบเกียร์เก่งๆซ่อมฟอร์ดเก่งๆนะครับทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับหรืออู่ไหนที่แบบมีอะไหล่เชฟเขาบอกบางเจ้าก็มีอะไหล่เชฟเยอะนะครับอ่านะครับก็โพสต์มาด้านล่างเลยเดี๋ยวคันไหนเฮียทำไม่จบเดี๋ยวเฮียทักหา เดี๋ยวเฮียไปอุดหนุนเดี๋ยวเฮียไปเป็นลูกค้าให้นะครับจะได้อ่าไม่ต้องมาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับเอาแบบสร้างสรรค์ในการทำมาหากินนะพี่โพสเลยข้างล่างนะครับอ่าผมทำฟอร์ดเก่งทำมาสด้าเก่งทำจบทำอ่าพวกเชฟอะไรถูกฟอร์ดผมหรือพี่โปรโมทราคามาเลยทำเครื่องเท่าไหร่ระบบไฟเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่พี่ลงมาเลยข้างล่างเดี๋ยวถ้าราคาดีเดี๋ยวเฮียเปลี่ยนอู่เลยเดี๋ยวเฮียไปอุดหนุนพี่เลยไปซ่อมเพราะรถเราซื้อทุกวัน นะครับเผื่อเป็นพาร์ทนง partner กันได้นะครับแล้วก็บางท่านก็บอกว่าโอ้โหเฮียเทพมาโพสอย่างงี้แย่เลยตายเลย บางคนเพื่อนร่วมอาชีพมีรถแบบนี้เหลืออยู่ทำไงเนี่ย คืออันนี้ก็ต้องอธิบายนะครับมันไม่ได้เป็นคนเชื่อเฮียทุกคนหรอกนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเราเจอมากับตัวบางทีเราต้องเราค้ารุ่นนี้เราก็จำไว้เราก็จะได้ไม่ซื้อมาขายอีกอย่างนี้นะฮะส่วนท่านมีรถที่ดีรถที่จบลูกค้าเขา โอเคเขาก็จบนะครับมันก็ต้องมีคนเตือนกันนะครับก็เหมือนเนี่ยไข่เจียวเนี่ยสมมติพันห้าไปโดนสี่พันอ่ะไม่มีใครบอกไม่มีใครมาพูดคนมันก็โดนสี่พันกันทั้งประเทศส่วนใครไปกินก็โดนสี่พันกันหมดแล้วก็เก็บไว้ในใจใช่ไหมฮะอันนี้เราประสบการณ์ตรงเราเจอมาเราก็แค่มาอธิบายให้ฟังนะกันในในมุมมองส่วนบุคคลก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าความเห็นส่วนตัวนะนะรถทัวร์ยังจะมาอีกนะฮะใครอู่ไหนเจ๋งก็ลงมาเลยพี่เดี๋ยวผมไปช่วยอุดหนุนให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับส่วนเพื่อนร่วมอาชีพกดกดงอนงอนกันก็ทำไงอ่ะพี่ก็ถ้าของพี่ดีจริงแล้วของพี่มันไม่เสียพี่ดีแคร์ลูกค้าได้พี่บอกเลยถ้าลูกค้าบอกเอ้ยดูคลิปเฮียมาบอกให้ระวังให้รุ่นนั้นรุ่นนี้พี่พี่ก็บอกสตาร์ทรถให้เขาดูให้ลองขับเปิดเครื่องเปิดอะไรเขาดูเลยให้เขาเชื่อใจกันเนาะนะครับส่วนใครที่ขายรถไม่ได้คุณภาพอ่ะอันนี้ก็ผมว่าแพ้ภัยตัวเองนะครับขายรถเครื่องเกียร์กระตุกไปหลอกลูกค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็แพ้ภัยตัวเองไปแล้วกันนะพี่เนาะไปทำมันรถได้สวยก่อนลูกค้าได้ happy win-win ทั้งสองฝ่ายแล้วกันผมก็ช่วยได้แค่เนี้ยก็ไม่คิดว่าจะล่อไปล้านห้าวิวแล้วปกติก็ดูกันหลักหมื่นหลักแสนนะโอ้โหรถทัวร์มามาทั้งรถทัวร์มาทั้งรถบัส อ่าพวกรถบัสก็มาสายปกป้องเลยว่าเทพขอบคุณมากเลยรถทัวร์ก็เยอะ นะก็นานาจิตตังกันไปครับโอเคขอบคุณครับ